หัววะ
เฮ้ยไอเกม ไอเกม
ดูดิ
ว่า
น้องชายอยากคุยด้วย
พี่ชายข้า สวัสดีสวัสดีครับพี่ชายข้า
ว่า ใครพี่ชายมึงกูรู้คนเดียว
พี่เกมเดี๋ยวออกก่อนนะพี่ผม
ฮะ
ไม่
ทำอะไรเสร็จก่อนเดี๋ยวผมเข้ามาหลังรี
โอเค
วันไม่ใช่พี่ชายข้าวันนี้ท่านทานอะไรหรือยังล่ะ
ยังมึงไปเอาไม้ข้ามให้กูกินดิ
แล้วท่านอาบน้ำหรือยัง
ยังมึงมาอาบน้ำให้กูดิ
ข้ามีเรื่องอยากจะรบกวนให้ท่านช่วยได้ไหม
ไม่ได้
วันนั้นเมื่อวานยังเรียกน้องชายอยู่เลย ข้าจะฟ้องพี่
กูบอกว่ากูรู้กูบอกกูรู้คนเดียว
ก็เอาเงินข้าฟ้องพี่ชายใหญ่ของข้านะ
ไปฟ้องมาเถอะกูตบหมดอ่ะ
โอ้ย
กูว่ารุ่นใหญ่สุดละ
ไม่ใช่ ข้ามีเรื่องอยากจะรบกวนให้ท่านช่วย ก็คือตอนนี้ข้ากำลังฟาร์มขึ้นอาวุธใช่ไหม ข้า ข้าตอนแรกข้าจะขึ้นไม้อย่างเดียวเพราะข้าเล่นไม้มาไงแล้วอยู่ๆก็มีแบบว่าพี่สาวท่านอื่นในนี้เขาก็บอกว่าให้ข้า ให้ขึ้นมีดดีกว่าหมายความว่า
แล้วมึงไม่ขึ้นเขาอ่ะคนที่บอกมึงอ่ะมึงขึ้นมึงก็ขึ้นเขาเลยพี่สาวคนไหนเออมึงก็ขึ้นไปก่อน
ให้ข้า เขามีผัวแล้วพี่ ไม่ได้ต่อบัตรจะไม่หมดอายุ ทีนี้ข้าอยากจะรบกวนให้ท่านไปคุยกับพี่ชายใหญ่ให้ข้าหน่อยได้ไหม ว่าถ้าข้าฟาร์มขึ้นอาวุธได้แล้วรับข้าเข้าแก๊งได้ไหม
กูเนี่ยหัวแก๊ง
เออคนในนั้นบอกว่าไม่ใช่ท่านนะ
มึงไปอ่ะมึงไปถามสภาว่ากูหัวแก๊งไหม
อ่ะได้พี่
พี่นั่นใครนะพี่
ฮะ
ใครนะ
พี่ชายข้า เงินทำรับข้าได้ไหม
มึงเอาผู้เรียไปซื้อบัตรไปซื้อบัตรเทรดมาแล้วเอาผู้เรียมาให้กูเดี๋ยวกูรับเข้าแก๊ง
โอ้โห พี่เกม <laughs> พี่ชายข้า ท่านรู้ไหม คนเป็นพี่เป็นน้องเขาไม่ทำกันน่ะ
ไอ้เหี้ยมันบอกว่าให้กูไปคุยมึงรู้ปะเนี่ยมึงคุยกับบอสอยู่ไอ้เวน
แต่ข้าจะรู้ไหมก็คนในแก๊งท่านบอกให้ข้ามาคุยกับท่าน
ก็คุยกับกูอยู่แล้วกูหัวหน้าก็กูเป็นหัวหน้าก็ต้องคุยกับกูอยู่แล้ว
ว่าให้ ไม่ใช่เขาให้มาคุยกับท่านแทนไปก่อนเพราะพี่ชายใหญ่ไม่อยู่เขาบอกมาแบบนี้
กูเนี่ยกูว่าหัวหน้าครับ
ถ้า รับเข้าไว้พิจารณาได้ไหมพี่ชายใหญ่เพราะเราก็รู้จักกันข้าพูดถูกไหม
ก็กูพูดจริงไปซื้อบัตรเทศมาไปซื้อบัตรเทศรถมา <laughs> ไม่มีอาวุธครับไม่มีอาวุธยังรับไม่ได้ครับ
ข้าได้มีไว้ทำมาหากินก่อนได้ไหมล่ะ น้องนุ่งกำลังจะมาเข้าแก๊งท่านก็อารมณ์อร่วยหน่อยได้ไหม
มันไม่ได้หรอกเอาจริงๆอะมันในชีวิตทุกวันนี้ไม่ต้องใช้เงินใช้ทองกูถูกไหม
ไม่ใช่แต่ข้าจะฟ้องพี่ชายใหญ่ข้านะ
ก็ไปฟ้องดิกูก็ไม่รับมึงเข้าแก๊งกูว่าหัวแก๊ง
ข้าพร้อมพัฒนาตัวเองจริงๆนะพี่ชายข้า
ไม่ใช่อะไร
ข้ามาที่นี่ข้ามาคนเดียวข้าก็มีแต่พวกท่านแหละ
ใคร
ข้าก็เลยอยากจะขอเข้าแก๊งเฉยๆน่ะ
ใคร ใคร
มันเคว้งจริงนะเล่นคนเดียวอ่ะ
ใคร
ใครถามใช่ไหมล่ะ ข้าเป็นน้องเล็กสุดในแก๊งท่านต้องอารุ่มอร่วยรับฟังมาหน่อยได้ไหม
มึงเข้าแก๊งแล้วเหรอ
ยังพี่ชายข้าแต่
อ้าวแล้วบอกน้องเล็กสุดในแก๊ง
เออ
เราก็รู้จักกันแล้วเราก็รู้จักกันทางแก๊งเราไหมล่ะ
กูยังไม่รู้จักชื่อมึงเลยไอ้เหี้ย
ไม่กูยังไม่เรียกชื่อมึงเลย
มึงชื่ออะไรเนี่ย
โอ้โห
แต่ไม่ต้องบอกนะกูไม่อยากรู้
ฮะ
โหแรงมาก
โอ้โห
อยากจะให้พี่ชายใหญ่ยืนอยู่ตรงนี้เหลือเกิน ถ้าเขาได้เห็นคนมาด่าข้า
ก็กูนะครับกูนะเป็นหัวหน้าครับมึงจะพี่ชายใหญ่ไหนกูนะครับเป็นหัวหน้าครับ
เขาคงจะไม่พอใจ
ไม่พี่ชายใหญ่มึงชื่ออะไร
ของนั้นมึงเป็นน้องชายหรือเปล่ามึงแอบอ้างปะเนี่ย
เรียกเขาว่าน้องชายพี่
มึงแอบอ้างปะเนี่ย
เขาน่าจะไม่อยู่แล้วล่ะ
เอามึงคืนจะบอกว่าเขาไปตายแล้ว เขาไปดีแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
นี่คือมึงแช่งพี่ชายใหญ่มึงปะเนี่ย
อ้าว แล้วท่านจะมาใส่ไฟทำไมข้ายังไม่ได้พูดนะ อันนี้คือ
ไม่มึงเห็นกูมีไฟเหรอ <laughs> มันคิดไม่ทัน
ข้าไม่เห็นไฟในตัวท่านเลยพี่ชายข้า
เออแล้วมึงจะบอกว่าไงกูใส่ไฟพูดเพื่อ
โป้ยใครคือพี่ชายใหญ่
แต่เดิมนั้น
พี่ชายใหญ่กูก็ไม่รู้กับมันเนี่ย
อ้าว
ไอพี่ชายใหญ่ชื่ออะไรนะน้อง
ชื่อ jack
กูรู้จักแต่แม็กกี้อ่ะ
jack ไหนวะ <laughs>
เอาไปเหยาะใส่ไข่อะ
ใส่ไข่อ่ะ
ตั้งแต่ท่านได้ใส่สูทเนี่ยพี่ชายข้า
แต่เมื่อกี้นะ
ท่านก็กลายเป็นคนละคนนะ
มึงเดินมาแล้วแบบมองกูโบจัดนะแบบจะมาคุยรอของแกกูนะครับหัวหน้าครับ
โอ้โหยก็คนในแก๊งท่านไหมเป็นคนพูดไหมว่าพี่ชายใหญ่ไม่อยู่แล้วให้ข้าเดินมาคุยกับท่านก่อน ท่านคิดว่าข้าจะเดินมาหาท่านไหม
ไหนมึงเรียกกูดิบอส
บ้าปะเนี่ย
อย่าเรียกไหมไม่เรียกก็ไม่ต้องเข้า
ไอ้โป้ย เป็นมึงมึงเรียกไหมบอสเกมเนี่ย
ไอ้ทุเรศเนี่ยกูไม่เรียกหรอก
อืมกูก็ไม่เรียก
โอ้โหย
เอาแล้วมึงจะเรียกไหมอ่ะกูเป็นหัวหน้าแค่นั้นนะอ่ะ
แล้วมึงเป็น มึง
มึงจะ
ไม่ใช่แล้ว
คุยกับใครเนี่ย
เข้าไหม
ก็แล้วถ้าพี่เป็นหัวหน้าแล้วพี่ผู้หญิงกับพี่ผู้ชายที่ยืนข้างๆผมเขาจะด่าพี่อย่างนั้นไหม
เขาไม่ได้อยู่ในแก๊งครับมึงไปตรวจบัตรครับเขาไม่ได้อยู่ในแก๊งครับมึงอย่าปัญญาอ่อนครับน้อง
ผมไม่ได้อยู่ในแก๊งครับน้อง ไอ้คนอยู่ในแก๊งนู่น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  อยากเข้ามึงก็ต้องเรียกอะแต่ว่าเป็นกูกูไม่เรียกอะ
หัวหน้า หัวหน้า
ไม่เรียกเหมือนกันครับ
โอ้
ที่เหลือ
ใช่เนี่ยคนในแก๊งยังชนมันเลยมันเป็นบอสยังไงเนี่ย
กูนะครับเป็นหัวหน้าครับน้องจบนะ
ตอนแรกข้าคิดว่าท่านเป็นหัวหน้าอย่างที่ท่านพูดนะแต่พอแต่พอพี่ผู้หญิงท่านนี้พูดแล้วข้าเริ่มคิดไปคิดมาแล้ว
มึงเดินอ่ะ ไม่ถ้ามึงอ่ะ โอเค โอเคงั้นกูไม่รับมึง
นะ
เฮ้ยเกมเดี๋ยว
ลงพี่เป็นหัวหน้าแก๊งจริงๆใช่ไหมพี่
นี้ใหญ่โตขนาดนี้เลยเหรอวะ
ธรรมดาเขาเป็นรุ่นใหญ่อยู่แล้ว
โอ้โห
ไอ้กิมจอมันหัวหน้าแก๊งจริงน้อง
ใช่เหรอพี่
เออมันหัวหน้าแก๊งจริง
เขาเป็นหัวหน้าแก๊งก็ต้องอย่างนี้อยู่แล้ว
ผมต้องเอาน้ำถ่อมตนแล้วพี่ทั้งนั้นเนี่ย
แล้วทำไมตอนที่พี่ชาย
มึงต้องน้อมน้อม
ไม่ใช่แล้วทำไมตอนที่พี่ชายใหญ่ข้าอยู่ท่านไม่มีปากไม่มีเสียงเลย
ฮะโอ้โห
พูดไม่ทันหรือเปล่า
เฮีย
โทษพิมพ์ผิดโอ้โหน้อยเกิน
เอาละเกม
เอาไว้
ว่าไง
เกม
เอาง่ายๆนะเอาง่ายๆนะมึงไปเดินไปถามสภาครับมึงเดินไปถามสภาว่าแก๊ง
น้องว่าไงน้อง
NBA ออะใครคือหัวหน้าไป
ไมเคิลจอร์แดนเนาะพี่
ก็ตั้งแต่ท่านใส่สูทนี่
แต่ขอแต่ไม่คุยนะแบบพวกปลายแถวอะไม่คุยนะ
ท่าน โอ้โห อันนี้น้องหรือเปล่า
โอ้ดีแล้วพี่
พี่เกมอันนี้น้องหรือเปล่า
ดีแล้วพี่ผมยังไม่ได้เข้าแถวด้วยซ้ำอ่ะ
<laughs> เห็นไหมพี่เห็นไหม ถ้าพี่เป็นบอสคนอื่นเขาจะดูถูกเหยียดหยามพี่ขนาดนี้เลยหรือ
ขึ้นครับขึ้นแต่ไม่ใช่เร็วๆนี้ครับขึ้นครับแต่ไม่ใช่เร็วๆนี้ครับ
ชายข้า
ไม่ก็เขาไม่ได้อยู่ในแก๊ง แต่เอาง่ายๆอะมึงจะเข้าแก๊งกูไหมไปซื้อบัตรเทรดมาแล้วเทรดผู้เรียมาไป เดี๋ยวพี่ให้เข้าแก๊งไปน้อง อยากเข้าแก๊งไหมล่ะ
โอเคครับไว้เจอกันหลังรีนะครับยังไงก็ ฝาก
ไอเอ็ดไม่ค้างวะมันฝากอะไรวะ
จะรีละ ไว้พบกันนะเหล่าพี่ชายข้า
สรุปนี่คือมึงจะไปเรียกกูหัวหน้าใช่ไหมไม่เรียกกูลูกบอสใช่ไหมหรือว่ายังไง ถ้ามึงเข้าแก๊งมามึงไม่เรียกมึงก็ต้องออกแก๊งนะ
ท่านอยากรู้ไหม ว่าอะไรที่ทำให้ข้าไม่เรียกท่านว่าบอส เพราะคนเป็นบอสมักจะพบจุดจบก่อนเสมอข้าอยากให้ท่านอยู่กับข้านานๆ
อันนี้มึงคู่กูเหรออันนี้มึงคู่กูเหรอหรือว่าไงอันนี้มึงคู่กูเหรอฮะ
ข้าเลยไม่เรียก
สี่ห่าว เออเอาบอสไม่เอาสูงเลย
โอเคครับ เจอกันครับเจอกันหลังรีครับเนี่ยเจอกันหลังรีครับครับ
เจอค่ะ
ครับ
เออ เออให้สมบอสหน่อยดิวะ อ๋อเอ๊บเย็ด
โอ้ยตามสวนมึงโดนมึงดู
เอ๊บ
ผมอะไรไหมครับผมอะไรไหมครับ ผมอะไรไหมครับอาชีพเสริมครับ เฮ้ยหมัดล็อกจัดอ่ะดูดิขนาดเดินขวางเนี่ยหมัดล็อกจัด
มัดพุงอ่ะมัดพุงจัดอะ
พุ่งจัดเลยอ่ะ
ขาแข็งจัดอะเอสขาแข็งจัดอะ
เฮ้ย ไอ้น้องชายพี่เอาหน่อยน้องชายพี่สวนหน่อย
มันหนีกูแล้วเฮียมันหนีกูแล้วมันหนีกูแล้วไอ้เฮียมันหนีกูแล้ว ผู้หญิงพี่ครับพี่ผมครับพี่ผมผู้หญิงพี่ครับพี่ในแก๊งเก่าครับพี่ในแก๊งเก่า ไอ้เฮียมันไม่ไหวกูแม้แต่บาทเดียว
จริงนะเว้ยโป
เฮ้ย
อ่ะมึงต่อยกูเหรออ่ะมึงต่อยกูเหรอมึงจะเข้าแก๊งไหมมึงจะเข้าแก๊งไหม มึงขึ้นมา
สรุปสูตรสีชมพูนี่ตีกับคนอื่นไปแล้วใช่ปะ
เออ
อะไรวะ
แต่ไม่พร้อมกับเราแต่พร้อมกับคนอื่น
เทียร์เดียวกันนะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มึงไปทำมากูให้เวลามึง15 วันไปทำให้ภูมา
ฮะ
โอเคไหม
ตีวันเดียวเองตีไม่กี่ทีวันเดียวเองสุดหรอ
ถ้ามึงทำได้กูจะรับมึงเข้าแก๊ง
เกมเดี๋ยวมึงโดนแน่คือแบบหวยเต้าเขาหมดอ่ะเขาจะรันพวกเราเว้ย
รันเฮียอะไรวุฒิแม่งยังไม่มีเลย
เขายกพวกเขามา
ใช่เหรอ
ยกพวกมาเฟียเขามาใช่
มานี่มาเฟียสเปนหรือเปล่า
ไม่
ไม่หรอกพี่ชายข้าสุดท้ายข้าก็โดนทิ้งน่ะ
มาเฟียคลองถม
ไม่แต่ถ้าเกิดยกพวกมาแล้วแต่ปลายแถวไม่คุยนะถ้าปลายแถวขอไม่คุยนะ
And throw out the key, can't fight this no more.
ถ้าปลาย แถวขอไม่คุยนะ
It's just you and
เยสฮอนด้า
วันนี้คุณ
พี่ชายข้านี่รถประมูลเหรอครับพี่
ไอ้ที่นี่มันมึนนะไอ้เหี้ยเนี่ยมันมึนดีนะ
พี่ชายข้า
ซื้อศูนย์ฮอนด้าครับคันเนี้ย
โอเคประเทศลีดู TikTok ป่ะครับมีใครแท็ก TikTok ป่ะมี TikTok ใหม่ป่ะครับดู TikTok